ดวงประจำตัวกำลังจะเหวี่ยงเรื่องอะไรมาถึงคุณ เรามาฟังคำนายของชาวธาตุดินครับว่าดวงประจำตัวนะครับกำลังจะบอกอะไรกับคุณ จะมีเรื่องอะไรที่เหวี่ยงมาถึงคุณบ้างในเร็วๆนี้มาฟังคำนายกันครับ สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุดินกันนะครับได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับว่าดวงของคุณนะครับกำลังจะเหวี่ยงเรื่องอะไรมาถึงในเร็วๆนี้มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับดวงของคุณที่กำลังจะเหวี่ยงมาถึงในเร็วๆนี้ครับผมว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง ความรักครับผมนะบอกเลยว่าในเซตแรกนี้นะครับจะกล่าวถึงเรื่องของความรักแต่ความรักในทิศทางนี้มันเป็นความรักที่คุณจัดการได้ดูแลได้นะครับควบคุมได้นะครับคนคนนี้นะครับจะเข้ามาด้วยความจริงจังจริงใจนะครับและพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะครับให้คุณเป็นผู้นำนะครับรวมถึงให้คุณเป็นคนจัดการดูแลใส่ใจในทุกๆอย่างนะครับคนคนนี้นะครับพร้อมจะมาอยู่กับคุณพร้อมจะมาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณพร้อมที่จะไปต่อในกันและกันนะครับและบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดานะครับหน้าที่การงานนะครับและสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่มีอุปสรรคเลยครับเป็นอะไรที่สบายๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่หาเงินได้เก่งนะครับคนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถนะครับบอกเลยว่าความรักในครั้งนี้นะครับจะเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณและเป็นความรักที่โอเคมากๆสำหรับคุณเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนเก่งครับและมีภาวะเกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยที่ตั้งใจอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอยู่แล้วนะครับนะดวงนะครับประจำตัวเนี่ยกำลังจะเหวี่ยงเรื่องของความรักเข้ามาหาชาวธาตุดินและคนคนนี้เป็นคนที่ดีสำหรับชาวธาตุดินด้วยนะครับเปิดมาดูในเซตนี้นะครับนะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่มันพังสิ่งที่มันแตกแยกสิ่งที่มันแตกหักเนี่ยได้ละออกไปจากคุณแล้วนะครับลุล่วงนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับหลังจากกลางปีเป็นต้นมานะครับบอกเลยว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะครับอะไรที่มันเคยแย่นะครับคนที่เข้ามาแบบไม่จริงใจรวมถึงคนที่เข้ามาและสร้างปัญหากับคุณเนี่ยได้ลดละออกไปแล้วรวมถึงการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวเรื่องงานนะครับกำลังจดจ่อเข้ามาใกล้กับชาวธาตุดินเนี่ยมากๆเต็มทีแล้วนะครับดวงประจำตัวนะครับกำลังจะเหวี่ยงเรื่องของการงานอีกเรื่องนึงเนี่ยเข้ามาเกิดขึ้นนะครับแต่จะเป็นช่วงปลายปีไปเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชาวธาตุดินเนี่ยตั้งเป้าหมายสำหรับการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอยู่ไหมนะครับถ้าคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานผมบอกเลยว่าจะมีข่าวดีนะครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับความสัมพันธ์ต่อเนื่องดีครับการงานยังคงเป็นในรูปแบบเดิมๆนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเดินทางเกิดขึ้นนะครับบอกเลยว่าถัดจากนี้นะครับเรื่องของความรักมาเป็นอันดับ1อันดับ2นะครับเรื่องของการงานนะครับถ้าเปลี่ยนงานโยกย้ายเรื่องงานนะครับยังเป็นคนทำงานในสายเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงสายงานนะครับไปทำด้านอื่นนะครับยังคงเป็นงานในรูปแบบเดิมๆมีความถนัดในความเป็นของตัวเองนะครับแต่ใดๆแล้วผมบอกเลยว่าความรักของคุณจะกลับมาสมหวังอีกครั้งและเป็นไปได้ดีนะครับสำหรับชาวธาตุดินมากๆครับยินดีกับชาวธาตุดินด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับที่คุณอาจจะอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับโยกย้ายอยู่ที่นี่นานแล้วก็อยากจะเปลี่ยนไปทำที่อื่นบ้างเผื่อการเงินจะดีขึ้นนะครับ